ห่วงที่มือซ้ายจับอยู่ เพื่อทำเลขแปด เราได้เลขแปดแล้วเห็นไหมครับ ได้ประมาณนี้เราก็ดึงเข้าที่ก่อน แล้วมันจะเหลือ ห่วงวิ่งที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือห่วงนี้ เพื่อที่จะทำเป็นห่วงที่สาม เราก็วิ่ง ตามเชือก เนี่ยครับเข้าไปยัง สอดจากข้างล่างเหมือนกัน ตามเชือกวิ่งเมื่อครู่เนี่ยจากห่วงสองห่วง วิ่งเข้าไปเลยครับสอดเข้าไป ตามห่วงที่สองสองห่วงนั้น เราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นก็จัดเข้าที่เลยครับ จัดเข้าที่ นะ ให้มัน ล็อกกันอย่าง สวยงาม นะจัดให้มันดูสวยงามพูดง่ายๆเอาดึง